ของฝากจากแดนอีสานนะครับ ดู
โอ้ย
เหี้ย
แม่ไป
เดินก็ไม่เดิน
แม่
เดิน
ไอ้ โอ้ย ไอ้แม่เอาไปหัว
เดินเข้าไปหามันเลยเดิน
เอาแม่
เอายาวไป
เดี๋ยวโอ้
เดินเข้าไปอีกของฝากเดินต้องส่งให้มือ เฮ้ยต้องส่งให้ถึงมือของฝาก
เฮ้ยเป็นความ
ก็เหี้ยไง
โอ้โหมันปล่อยเถอะ
เอ้ยอย่าตีทำมันหลุดนะอย่าโยนมันหลุดนะ
ได้นักอะไร โอ้โห เฮ้ยเอาแล้ว
ของฝากของฝากอย่าทำมันอย่าปัดมือมันหลุดนะ
โอ้ โห
มัน มึงกลัวมึงกลัว
พี่ โอ้โห พี่น้อง
เฮ้ยอย่าจะมันขาดอย่าพาขาดแล้วหล่นเลยนะ
ไปโอ้
มึงคุยกับมันก่อนดิดูหน้ามันดิมันอยากคุยกับมึงนะ
ไปเนี่ย เออไม่อยากคุยไป
ดูหน้ามันดิมันอยากคุยกับมึง
เหี้ยไป เฮ้ยโอ้ เดี๋ยวมันโหลดปล่อยไว้
มึงกลัวมันทำไมอ่ะ
พอแล้ว
มันนิ่มเนี่ยดูตัวมันดิตัวมันนิ่มๆนะ
โอ้แต่โอ้ยโอ้